EP พิเศษ โรงพยาบาลฝรั่งร้าง เสียงในหมอกของเขาใหญ่ ในใจกลางป่าเขาใหญ่ที่เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติ มีเรื่องเล่าลึกลับที่ถูกกระซิบถ่ายทอดกันมาในหมู่ชาวบ้านและนักเดินป่าเป็นเวลากว่าเจ็ดทศวรรษ เรื่องราวของโรงพยาบาลฝรั่งร้างที่ปรากฏและหายไปอย่างลึกลับ เป็นปรากฏการณ์ที่ท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับขอบเขตระหว่างความจริงและจินตนาการ ระหว่างประวัติศาสตร์และตำนาน เรื่องเล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องผีธรรมดาธรรมดา แต่เป็นการผสมผสานระหว่างข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ที่สามารถตรวจสอบได้ กับเรื่องเล่าลึกลับที่ไม่อาจอธิบายด้วยเหตุผล เป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงความทรงจำส่วนรวมของชุมชนท้องถิ่นเกี่ยวกับช่วงเวลาแห่งความโหดร้ายของสงครามโลกครั้งที่สอง และการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของมนุษยชาติในยุคสมัยที่มืดมนที่สุดของศตวรรษที่ ยี่สิบ ในช่วงปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ประเทศไทยอยู่ภายใต้การปกครองของจอมพลป.พิบูลสงคราม ซึ่งได้ตัดสินใจเข้าร่วมกับฝ่ายอักษะหรือ Axis Powers โดยประกาศสงครามกับสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ การตัดสินใจนี้ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นพันธมิตรของญี่ปุ่น และเป็นฐานทัพสำคัญในการรุกรานเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างไรก็ตาม ภายใต้การปกครองของญี่ปุ่น ประเทศไทยต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมาย การบังคับใช้แรงงานเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางทหาร การขาดแคลนอาหารและยารักษาโรค และการปราบปรามผู้ต่อต้าน ในช่วงเวลานี้มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามและสถานพยาบาลชั่วคราวเพื่อรักษาทหารญี่ปุ่น ทหารไทย และนักโทษสงครามที่บาดเจ็บ เส้นทางยุทธศาสตร์ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พื้นที่เขาใหญ่และจังหวัดนครราชสีมา มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์อย่างยิ่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เนื่องจากเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างกรุงเทพและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นเส้นทางสำคัญในการขนส่งเสบียงและกำลังพลไปยังแนวหน้าในพม่าและอินโดจีน ในช่วงนี้ มีการบันทึกว่ามีกองทัพฝรั่งเศสเสรี หรือ Free French Forces และกลุ่มต่อต้านญี่ปุ่นหลายกลุ่มที่ได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายสัมพันธมิตรปฏิบัติการลับในพื้นที่ป่าลึกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การมีโรงพยาบาลสนามลับในป่าลึกจึงเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลทางทหาร ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง การจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเป็นเรื่องปกติ โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลและเป็นความลับ โรงพยาบาลเหล่านี้มักจะสร้างด้วยวัสดุท้องถิ่น เช่นไม้เนื้อหักจากป่า และออกแบบให้สามารถรื้อถอนหรือทิ้งร้างได้อย่างรวดเร็วเมื่อมีการโจมตีของข้าศึก การใช้ไม้เนื้อหักจากชุมชนท้องถิ่น ในการสร้างอาคารไม้สองชั้น หลังคาปั้นหยารูปทรงตะวันตก เป็นเรื่องที่น่าเชื่อถือ เนื่องจากฝรั่งเศสมีประสบการณ์ในการสร้างสถาปัตยกรรมแบบยุโรป ในเขตอาณานิคมอินโดจีน และการใช้วัสดุท้องถิ่นเป็นวิธีการที่ประหยัดและรวดเร็ว
ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด จุดจบของสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด หลังจากที่ญี่ปุ่นยอมแพ้ต่อฝ่ายสัมพันธมิตร ประเทศไทยต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ การถอนตัวของกองทัพญี่ปุ่น และการเข้ามาของฝ่ายสัมพันธมิตร ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับสงครามถูกทำลายหรือทิ้งร้าง ในช่วงเวลานี้ โรงพยาบาลสนามหลายแห่งถูกปิดตัวลงอย่างรวดเร็ว บางแห่งถูกรื้อถอน บางแห่งถูกทิ้งร้างให้ธรรมชาติกลืนกิน และบางแห่งก็หายไปอย่างลึกลับโดยไม่มีใครทราบสาเหตุ โรงพยาบาลฝรั่งเศสในป่าเขาใหญ่เป็นหนึ่งในสถานที่เหล่านั้นที่หายไปจากแผนที่และจากความทรงจำอย่างเป็นทางการ การที่โรงพยาบาลแห่งนี้หายไปจากแผนที่อาจเป็นผลจากนโยบายการลบล้างหลักฐานของการดำเนินการลับในช่วงสงคราม ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายสัมพันธมิตร ต่างก็มีเหตุผลที่จะไม่ต้องการให้มีหลักฐานของการปฏิบัติการลับในพื้นที่ป่าลึก นอกจากนี้ การที่โรงพยาบาลตั้งอยู่ในพื้นที่ป่าลึกที่ไม่มีการสำรวจอย่างเป็นทางการ ทำให้การบันทึกตำแหน่งที่แน่นอนเป็นเรื่องยาก เมื่อเวลาผ่านไป และผู้ที่รู้เรื่องเสียชีวิตหรือย้ายถิ่นฐาน ความทรงจำเกี่ยวกับตำแหน่งที่แน่นอนของโรงพยาบาลก็หายไปด้วย แม้ว่าเอกสารทางการจะไม่มีการบันทึกเกี่ยวกับโรงพยาบาลแห่งนี้ แต่ชาวบ้านในอำเภอปากช่องกลับมีความทรงจำเกี่ยวกับตึกไม้กลางป่าที่ไม่ควรเข้าใกล้ยามค่ำ ความทรงจำเหล่านี้ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นผ่านการเล่าปากต่อปาก ชาวบ้านรุ่นเก่าที่เคยอาศัยอยู่ในช่วงสงคราม เล่าว่า พวกเขาเคยเห็นชาวต่างชาติกลุ่มหนึ่งเข้าไปในป่าลึกพร้อมกับอุปกรณ์การแพทย์และวัสดุก่อสร้าง หลังจากนั้นไม่นานก็มีเสียงลือว่ามีโรงพยาบาลลับในป่า แต่หลังสงครามจบ ไม่มีใครเห็นชาวต่างชาติเหล่านั้นออกมาจากป่าอีก ตามคำบอกเล่าของผู้พบเห็น โรงพยาบาลฝรั่งร้างมีลักษณะเป็นอาคารไม้สองชั้นสไตล์ยุโรป มีหลังคาปั้นหยาสีแดงอิฐ และมีระเบียงล้อมรอบอาคาร การออกแบบนี้สอดคล้องกับสถาปัตยกรรมแบบฝรั่งเศสในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่นิยมสร้างในเขตอาณานิคมอินโดจีน อาคารมีขนาดประมาณ สามสิบคูณสิบห้า เมตร มีห้องต่างๆรวมทั้งหมดประมาณ สิบสอง ห้อง แบ่งเป็นห้องผู้ป่วย ห้องผ่าตัด ห้องเก็บยา และที่พักของบุคลากรทางการแพทย์ ชั้นล่างใช้เป็นห้องรับผู้ป่วยและห้องผ่าตัด ส่วนชั้นบนเป็นห้องพักผู้ป่วยและห้องพักของแพทย์ การใช้ไม้เนื้อแข็งจากป่าท้องถิ่น เช่น ไม้ตะเคียน ไม้มะค่า และไม้ประดู่ เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล เนื่องจากไม้เหล่านี้มีความทนทานต่อความชื้นและแมลง การใช้เทคนิคการก่อสร้างแบบยุโรปผสมกับภูมิปัญญาท้องถิ่น ทำให้อาคารสามารถอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมของป่าเมืองฝน การที่อาคารยังคงสภาพดีหลังจากผ่านไป เจ็ดสิบ กว่าปี เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจ เนื่องจากปกติแล้ว สิ่งก่อสร้างไม้ในป่าเมืองฝนจะถูกธรรมชาติทำลายอย่างรวดเร็ว ความผิดปกตินี้เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เรื่องเล่านี้มีความลึกลับ
ตามคำบอกเล่า โรงพยาบาลมีการจัดวางที่เป็นระบบ มีทางเดินหลักที่เชื่อมต่อห้องต่างๆ มีระบบระบายอากาศที่ดี และมีการติดตั้งอุปกรณ์การแพทย์ที่ทันสมัยสำหรับยุคนั้น เช่นเตียงผู้ป่วยแบบปรับระดับได้ โต๊ะผ่าตัด และตู้เก็บยา
ที่น่าสนใจคือ การมีระบบกริ่งเรียกพยาบาล ที่เชื่อมต่อจากห้องผู้ป่วยไปยังห้องพยาบาล ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างทันสมัยสำหรับยุคนั้น การมีระบบนี้แสดงให้เห็นว่า โรงพยาบาลแห่งนี้ได้รับการลงทุนอย่างจริงจัง และมีมาตรฐานการรักษาที่สูง เรื่องเล่าที่มีชื่อเสียงที่สุดเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เมื่อกลุ่มนักท่องเที่ยวเดินป่าห้าคน ได้หลงทางในป่าเขาใหญ่ในคืนที่ฝนตกหนัก พวกเขาเดินทางออกจากจุดเริ่มต้นที่หน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เมื่อเวลา สิบสี่ นาฬิกา โดยมีแผนจะเดินป่าชมน้ำตก และกลับมาก่อนเวลา สิบแปด นาฬิกา อย่างไรก็ตาม เนื่องจากฝนตกหนักและเส้นทางลื่น ทำให้พวกเขาเดินช้ากว่าที่คาดไว้ เมื่อถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ฟ้าเริ่มมืด และฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่อง พวกเขาตัดสินใจหาที่หลบฝน และพักค้างคืนในป่า ประมาณเวลา ยี่สิบ นาฬิกา ขณะที่กลุ่มกำลังหาที่หลบฝน หัวหน้ากลุ่มชื่อนายกอ ขอไม่เปิดเผยนามสกุล ได้เห็นแสงไฟสลัวสลัวลอดออกมาจากป่าลึก เขาคิดว่าอาจเป็นแสงไฟของนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่น หรือเจ้าหน้าที่อุทยาน จึงเดินตามแสงไฟไป หลังจากเดินประมาณ สิบห้า นาที พวกเขาก็พบกับอาคารไม้สองชั้นที่โผล่ขึ้นมากลางป่ามืด อาคารดูเก่าแก่ แต่ยังคงสภาพดี มีแสงไฟสีเขียวอ่อนหลอดออกมาจากหน้าต่างชั้นล่าง และมีเสียงเพลงคลาสสิกเบาๆดังมาจากภายใน
นายกอเดินไปเคาะประตูหน้าอาคาร ประตูไม้เก่าส่งเสียงดังก้อง หลังจากเคาะประมาณสามครั้ง มีเสียงผู้หญิงตอบจากข้างในด้วยภาษาฝรั่งเศสที่เขาไม่เข้าใจ จากนั้นก็มีเสียงเดียวกัน พูดเป็นภาษาไทย ด้วยสำเนียงแปลกๆว่า รอพบหมออีกครู่ ในขณะที่รอสมาชิกในกลุ่มคนหนึ่ง ชื่อ นางสาวขอ ได้เห็นเงาคนเข็นเตียงผ่านบานหน้าต่างชั้นล่าง แต่เมื่อมองดูอย่างละเอียด กลับไม่เห็นใครเดินจริงๆ เพียงแต่เงาเท่านั้น เธอเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ และบอกให้กลุ่มออกจากที่นั่น ขณะที่กลุ่มกำลังจะออกจากบริเวณอาคาร มีเสียงกริ่งดังขึ้นจากภายในอาคารอย่างต่อเนื่อง เสียงกริ่งมีจังหวะเหมือนสัญญาณเรียกความช่วยเหลือ หลังจากนั้นไม่นานก็มีเสียงร้องไห้ของผู้หญิงดังขึ้นจากชั้นบน
สมาชิกในกลุ่มอีกคน ชื่อนายคอ ได้ยินเสียงเท้าเดินบนพื้นไม้ชั้นบนอย่างหนัก เหมือนมีคนหลายคนเดินไปมา แต่เมื่อมองขึ้นไปที่หน้าต่างชั้นบน กลับไม่เห็นเงาใครเลย มีเพียงแสงไฟสลัวสลัวๆที่กระพริบเหมือนกำลังจะดับ ด้วยความกลัวและความไม่สบายใจ กลุ่มตัดสินใจหนีออกจากบริเวณอาคารอย่างรวดเร็ว พวกเขาเดินทางต่อไปในป่ามืด โดยใช้แสงไฟฉายและ จี พี เอส ในมือถือ หลังจากเดินประมาณสองชั่วโมง พวกเขาก็พบเส้นทางเดินป่าหลัก และสามารถออกจากป่าได้อย่างปลอดภัย เมื่อเช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาได้แจ้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ให้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ทราบ เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบพิกัด จี พี เอส ที่พวกเขาบันทึกไว้ แต่พบว่าในตำแหน่งนั้นไม่มีอาคารใด ๆ มีเพียงไม้ล้มตายและป่ารกร้างเท่านั้น เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ได้ส่งทีมออกไปตรวจสอบพื้นที่ตามพิกัดที่นักท่องเที่ยวให้มา ทีมประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ สี่ คน พร้อมอุปกรณ์สำรวจและกล้องถ่ายรูป การสำรวจใช้เวลา สอง วัน โดยทีมได้เดินทางไปยังจุดที่ระบุไว้ และสำรวจรัศมี ห้าร้อย เมตรรอบๆพื้นที่ ผลการสำรวจพบว่า ไม่มีร่องรอยของอาคารใด ๆ ไม่มีฐานราก ไม่มีเศษไม้หรือวัสดุก่อสร้าง และไม่มีร่องรอยของการมีมนุษย์เข้ามาในพื้นที่นั้นเป็นเวลานาน อย่างไรก็ตาม ทีมสำรวจได้พบสิ่งแปลกประหลาดบางอย่าง คือพืชพันธุ์ในบริเวณนั้น มีการเจริญเติบโตที่ผิดปกติ ต้นไม้บางต้นมีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี แต่กิ่งก้านดูเหมือนจะหยุดเจริญเติบโตในช่วงเวลาหนึ่ง จากนั้นจึงเริ่มเจริญเติบโตใหม่อีกครั้ง ชาวบ้านในอำเภอปากช่องที่มีอายุมากกว่า แปดสิบ ปี หลายคนยังจำเรื่องราวในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองได้ พวกเขาเล่าว่าในช่วงปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด มีชาวต่างชาติกลุ่มหนึ่งเข้ามาในหมู่บ้าน พวกเขาพูดภาษาฝรั่งเศสและมีแพทย์ด้วย ชาวต่างชาติเหล่านี้ได้ซื้อไม้เนื้อแข็งจากชาวบ้านเป็นจำนวนมาก พร้อมกับจ้างคนงานท้องถิ่นช่วยขนส่งเข้าป่า แต่ไม่ให้คนงานเข้าไปในพื้นที่ก่อสร้าง มีเพียงหัวหน้าคนงานคนเดียวที่ได้เข้าไปดู และเขาได้บอกว่า เห็นการสร้างอาคารไม้ขนาดใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายโรงพยาบาล ตำนานของตึกไม้กลางป่า หลังจากสงครามจบ ชาวบ้านเริ่มมีเรื่องราวเกี่ยวกับ ตึกไม้กลางป่าที่ไม่ควรเข้าใกล้ยามค่ำคืน คำเตือนนี้ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น โดยชาวบ้านเชื่อว่า อาคารนั้นมีวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตในช่วงสงครามสิงสถิตอยู่ ชาวบ้านเล่าว่า ผู้ที่เข้าไปใกล้บริเวณนั้นในยามค่ำคืน จะได้ยินเสียงแปลกๆ เช่น เสียงกริ่งเรียกพยาบาล เสียงเข็นเตียงบนพื้นไม้ เสียงร้องไห้และครวญคราง เสียงเท้าเดินไปมา เสียงคุยกันเป็นภาษาฝรั่งเศส
นักล่าท้องถิ่นหลายคนเล่าว่าพวกเขาเคยพบเจอกับปรากฏการณ์แปลกในป่าลึก โดยเฉพาะในช่วงเดือนที่มีฝนตกหนักและหมอกหนา นายดอ นักล่าอาชีพที่มีประสบการณ์กว่า สามสิบ ปี เล่าว่าเขาเคยเห็นแสงไฟสีเขียวในป่าลึกหลายครั้ง แต่เมื่อเดินเข้าไปหาแสงไฟก็จะหายไป เขาเชื่อว่าแสงไฟนั้นมาจากโรงพยาบาลร้างที่ชาวบ้านเล่าขาน นายจออีกคนหนึ่งเล่าว่า เขาเคยได้ยินเสียงเพลงคลาสสิกดังมาจากป่าลึกในคืนเดือนเพ็ญ เสียงเพลงมีลักษณะเศร้าโศกและไพเราะ เหมือนเป็นเพลงไว้อาลัยหรือเพลงศพ ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ความเชื่อเรื่องโรงพยาบาลฝรั่งร้างได้แพร่กระจายไปสู่คนรุ่นใหม่และนักท่องเที่ยว ทำให้มีผู้คนจำนวนมากพยายามเข้าไปค้นหาอาคารลึกลับนี้ แต่ส่วนใหญ่กลับมาด้วยความผิดหวัง บางคนอ้างว่าเจอ แต่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ ปัจจุบัน เรื่องเล่านี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในพื้นที่ มีการจัดทัวร์เดินป่าแบบล่าผี และมีการเล่าเรื่องราวนี้ในงานเทศกาลต่างๆ ปรากฏการณ์ที่ถูกรายงานบ่อยที่สุดคือเสียงและแสงที่ผิดปกติ ผู้พบเห็นมักรายงานเสียงที่คล้ายกับการทำงานของโรงพยาบาล เช่น เสียงกริ่งเรียกพยาบาล เสียงกริ่งที่ดังขึ้นเป็นจังหวะเหมือนผู้ป่วยกำลังเรียกความช่วยเหลือ เสียงนี้มักจะดังขึ้นในช่วงเวลาตีสองถึงตีสี่และจะดังต่อเนื่องประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เสียงเข็นเตียง เสียงล้อเข็นเตียงกรีดกรางบนพื้นไม้ มักจะได้ยินในคืนที่เงียบสงบ เสียงจะเคลื่อนที่จากชั้นล่างขึ้นไปชั้นบนแล้วกลับลงมาอีกครั้ง
เสียงเท้าเดิน เสียงเท้าหลายคู่เดินไปมาบนพื้นไม้ชั้นบน มีจังหวะเหมือนการเดินตรวจของแพทย์และพยาบาล เสียงคุยกัน เสียงผู้คนคุยกันเป็นภาษาฝรั่งเศส ไม่สามารถแยกแยะคำพูดได้ชัดเจน แต่โทนเสียงฟังดูเครียดและกังวล แสงไฟสีเขียว แสงไฟสีเขียวอ่อนที่ลอดออกมาจากหน้าต่าง มีลักษณะสลัวและกระพริบ เหมือนแสงไฟจากหลอดฟลูออเรสเซนต์เก่าๆ เงาเคลื่อนไหว เงาของผู้คนเคลื่อนไหวในอาคาร โดยเฉพาะเงาของคนเข็นเตียงและคนที่ดูเหมือนจะเป็นแพทย์หรือพยาบาล แสงไฟฉับพลัน แสงไฟที่สว่างจ้าขึ้นฉับพลันแล้วดับลง เหมือนการเปิดปิดไฟในห้องผ่าตัด
กลิ่นที่คล้ายยาฆ่าเชื้อ หรือแอลกอฮอล์ที่ใช้ในโรงพยาบาล กลิ่นนี้จะแรงขึ้นเมื่อเข้าใกล้อาคาร กลิ่นของยารักษาโรคแบบเก่า มีกลิ่นขมและฉุน อุณหภูมิลดลง บริเวณรอบๆอาคารจะมีอุณหภูมิต่ำกว่าพื้นที่โดยรอบประมาณ สามถึงห้า องศาเซลเซียส ลมที่พัดออกมาจากอาคารมีความเย็นและชื้น แม้ในวันที่อากาศร้อน ปรากฏการณ์หมอกเขียวเป็นหนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจที่สุดในเรื่องเล่านี้ ผู้พบเห็นบรรยายว่าหมอกมีสีเขียวอ่อน ลอยอยู่เป็นกลุ่มๆ ไม่กระจายตัวเหมือนหมอกธรรมดา และมักจะปรากฏในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงตีสาม หมอกเขียวนี้มีลักษณะพิเศษคือ ไม่เคลื่อนที่ตามลม มีความหนาแน่นสูงกว่าหมอกธรรมดา สามารถมองเห็นแสงไฟผ่านหมอกได้ มีกลิ่นคล้ายยาฆ่าเชื้อ นักวิทยาศาสตร์ได้พยายามอธิบายปรากฏการณ์หมอกเขียวนี้ด้วยหลายทฤษฎี ทฤษฎีการเรืองแสงของพืชเหยี่ยว พืชเหยี่ยวบางชนิดในป่าเมืองฝน สามารถเรืองแสงได้ในเวลากลางคืน เมื่อมีหมอกปกคลุม แสงเรืองนี้อาจทำให้หมอกดูเป็นสีเขียว ทฤษฎีการย่อยสลาย การย่อยสลายของใบไม้และซากพืชในป่า อาจปล่อยแก๊สที่มีสารเรืองแสง ทำให้หมอกที่ผ่านบริเวณนั้นมีสีเขียว ทฤษฎีการสะท้อนแสง แสงจากดวงจันทร์หรือดาวอาจสะท้อนผ่านผลึกน้ำแข็งเล็กๆในหมอก ทำให้เกิดสีเขียว
ชาวบ้านเชื่อว่าหมอกเขียวเป็นสัญญาณการปรากฏตัวของโรงพยาบาลร้าง พวกเขาสังเกตว่าหมอกเขียวจะปรากฏก่อนที่จะมีคนเห็นอาคารหรือได้ยินเสียงแปลก การเชื่อมโยงนี้อาจมีพื้นฐานจากการสังเกตว่า สภาพอากาศที่เอื้อต่อการเกิดหมอกเขียว คือความชื้นสูง อุณหภูมิต่ำ ไม่มีลม ก็เป็นสภาพอากาศเดียวกัน ที่ทำให้เกิดภาพหลอนหรือการรับรู้ผิดได้ง่าย เรื่องเล่าของนักเดินทางที่หลงทาง สะท้อนถึงปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาหลายประการ ความเครียดและความกังวล เมื่อผู้คนอยู่ในสถานการณ์เครียด เช่นการหลงทาง การหิวโหย การเหนื่อยล้า สมองจะทำงานผิดปกติ อาจสร้างภาพหลอน หรือตีความสิ่งที่เห็นไปจากความเป็นจริง การคาดหวังและการชี้นำ เมื่อผู้คนได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับโรงพยาบาลร้างมาก่อน พวกเขาจะมีการคาดหวังที่จะพบเจอสิ่งแปลก ทำให้ตีความสิ่งที่เห็นในทิศทางที่สอดคล้องกับความคาดหวัง การรับรู้แบบกลุ่ม เมื่อคนในกลุ่มคนหนึ่ง เริ่มเห็นหรือได้ยินสิ่งแปลก คนอื่นๆในกลุ่มก็มักจะรายงานว่า เห็นหรือได้ยินสิ่งคล้ายกัน
เรื่องเล่าของโรงพยาบาลฝรั่งร้าง สะท้อนถึงความทรงจำส่วนรวมของชุมชนเกี่ยวกับช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากและการสูญเสีย การประมวลความเจ็บปวด การสร้างเรื่องเล่าเกี่ยวกับสถานที่หลอน อาจเป็นวิธีการของชุมชนในการประมวลและรับมือกับความเจ็บปวดทางประวัติศาสตร์ เรื่องเล่านี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของมรดกทางวัฒนธรรมของชุมชน ช่วยรักษาความทรงจำและสร้างอัตลักษณ์ท้องถิ่น เรื่องเล่าเกี่ยวกับสถานที่หลอนมักมีฟังก์ชันในการเตือนภัย ป้องกันไม่ให้คนเข้าไปในพื้นที่อันตราย การมีเรื่องเล่าร่วมกัน ช่วยสร้างความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันในชุมชน ความเชื่อเรื่องผีและสถานที่หลอน ช่วยควบคุมพฤติกรรมของคนในชุมชน โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน แม้ว่าจะไม่มีเอกสารทางการยืนยันการมีอยู่ของโรงพยาบาลฝรั่งเศสในป่าเขาใหญ่ แต่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สนับสนุนความเป็นไปได้
หนึ่ง การมีอยู่ของกองทัพฝรั่งเศสเสรี ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง มีกองทัพฝรั่งเศสเสรีปฏิบัติการในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในอินโดจีน การจัดตั้งโรงพยาบาลสนามในพื้นที่ห่างไกล เป็นแนวทางปฏิบัติมาตรฐานในช่วงสงคราม การใช้ไม้และวัสดุท้องถิ่นในการสร้างสิ่งก่อสร้างชั่วคราวเป็นเรื่องปกติ การสำรวจทางโบราณคดี ในปี สองพันสิบเก้า มหาวิทยาลัยศิลปกรรมศาสตร์ ได้ส่งทีมนักโบราณคดีไปสำรวจพื้นที่ตามคำบอกเล่าของชาวบ้าน การสำรวจใช้เทคโนโลยีทันสมัย เช่น เรดาร์ทะลุดิน และการสแกนด้วยเลเซอร์ ไม่พบร่องรอยของฐานรากหรือสิ่งก่อสร้าง ไม่พบเศษวัสดุก่อสร้างหรือโลหะ พบความผิดปกติของดินในบางจุด พบซากไม้เก่าที่มีอายุประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปี นักโบราณคดีตีความว่าซากไม้เก่าอาจเป็นร่องรอยของการมีสิ่งก่อสร้างในอดีต แต่ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นโรงพยาบาลหรือไม่ ความผิดปกติของดินอาจเกิดจากการขุดหลุมหรือการปลูกต้นไม้ นักประวัติศาสตร์ได้เสนอทฤษฎีหลายประการเกี่ยวกับการหายไปของโรงพยาบาล หนึ่ง การรื้อถอนอย่างเป็นระบบ หลังสงครามจบ อาจมีการรื้อถอนอาคารอย่างเป็นระบบเพื่อลบล้างหลักฐาน สอง การทำลายโดยธรรมชาติ ป่าเมืองฝนมีความสามารถในการทำลายสิ่งก่อสร้างได้อย่างรวดเร็ว ภายใน ยี่สิบถึงสามสิบ ปี อาคารไม้อาจถูกธรรมชาติกลืนกินจนไม่เหลือร่องรอย สาม อาจมีการย้ายอุปกรณ์และวัสดุไปใช้ที่อื่น ทิ้งเพียงโครงสร้างเปล่าที่ถูกธรรมชาติทำลายในที่สุด เรื่องเล่าของโรงพยาบาลฝรั่งร้าง ได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงลึกลับ ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมาก มีการจัดทัวร์ล่าผี และการเดินป่าแบบสำรวจความลึกลับ ที่นำนักท่องเที่ยวเข้าไปในป่าลึก เพื่อค้นหาโรงพยาบาลร้าง